สวัสดีครับวันนี้ก็จะไปลุยแรงนะครับนี่นะครับ เอาทีมปารีสไปลุยนะ เมื่อคืนปารีสชนะเรอัลมาดริด หนึ่งศูนย์ ใครได้ดูบ้างครับ ไปกันเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับ จะเจอแรงอะไรเอ่ย ขอแรงมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะ นี่นะครับทีมของผม สี่สองหนึ่งสาม นะ ทีมปารีสเมื่อคืนแล้วครับที่เจอเรอัลมาดริดแต่ว่าเซนเตอร์ไม่ใช่เพราะว่าหาไม่ได้ <laughs> นี่ครับทีมของเขานะ แผนเดียวกันด้วย โอ้มีไอคอนห้าตัวนะครับ ไปเลยครับ มาดูกันว่าเราจะเอาชนะเขาได้ไหม ครับผม
Saludos a todos los que se unen a nosotros en lo que esperamos sea una tarde para recordar.
ใครจะ ได้เริ่มเคลียร์ก่อนมาดูกัน เลย
Ojalá pudieran ver lo que yo he visto esta tarde.
เรานะ เราได้เริ่มก่อน เอ็มบัปเป้
La atmósfera prepartido ha sido maravillosa y el buen clima se ha trasladado al público en las gradas.
ไปที่ไวรั ติ ดานิโล คิมบับเบ้
Nos han dicho que seguramente el estadio esté lleno.
ไปที่ ดิมาเรียส่งไปที่ ฮาคิมิ
No lo pongo en duda después de escuchar el nivel de decibelios.
ดานิโล ดานิโลส่งไปที่
Da gusto ver estas cosas cuando nos sentamos a disfrutar de lo que más nos gusta de este deporte.
ดานิโลมัน <laughs> ชื่อเหมือนกัน ไปครับ บอลอยู่ที่เนย์มาร์ส่งมาที่เอ็มบัปเป้ยิงโอ้โห
Es gran intento.
ออกเฉยเลย ยิง ซ้ายนะครับข้างไม่ถนัด
¡Qué buen intento! Pero no lo suficiente para hacer gol.
เสียดายครับ
Poquito, es muy cerquita del palo.
กลัวแต่แบบโอกาสได้โอกาสแล้วยิงไม่ได้กลัวจะโดนเขายิงคืน บอลอยู่ที่เดวี่ เดวี่ส่งไป ที่เนย์มาร์
Rápido hacia adelante.
ให้คิมิช ไปที่อิเนสตา
Pase a la banda izquierda.
เนย์มาร์ สวยฮาคิมิ ฮาคิมิส่งติดเดวี่นะครับ
Forzaron un nuevo saque de banda.
จะทุ่มให้ใครดี อืม ไปที่อันนี้เลยกันคิมบับเบ้ ส่งไปที่ดานิโล เดนิโลนะชื่อเหมือนกันเลยนะครับ เมนเดสส่งไปที่เนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ทะลุช่องให้เนย์มาร์เนย์มาร์ส่งมาที่โอ้ยติดแคมเบล เบคแฮม เปิดมาให้ โรมินิเก้ คิมบับเบ้ดักได้ครับ นะครับเมนเดส เนย์มาร์ สวยเอ็มบัปเป้ชิงให้เมสซี่เมสซี่ทะลุช่องให้โอ้ยติดอีกแล้ว เขาสวยแล้วครับไปที่เนสตา เนย์มาร์ ส่งให้คิมิชคิมิชส่งให้เนย์มาร์เนย์มาร์ส่งไปที่เนสตาอิเนสตา ดับเบิลทัชส่งให้คิมิช ไปที่เดวี่แล้วครับ
Cambia el juego a un compañero desmarcado.
สวย คิมบับเบ้ คิมเบ เบ้นะครับ
Tiene un buen juego de piernas, pero esta vez no le ha servido de mucho.
ส่งให้ใคร ดี ฮาคิมิ ส่งไปที่ ดิมาเรียได้บอลครับ ดิมาเรีย ดิมาเรีย ส่งไปให้ฮาคิมิ ฮาคิมิ ส่งไปที่แวรติ แวรติส่งให้เมนเดส เมนเดสทะลุให้กับเนมา เนมา อุ้ยส่งไม่ถนัด เอ้า เรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ เอ็มบัปเป้ โอ้ เอ็มบัปเป้นะครับ ฮีโร่ทั้งในชีวิตจริงและในเกมนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เมื่อกี้เนมา ส่งแบบไม่ถนัดนะ แต่ก็ยังผ่านไปให้ เอ็มบัปเป้ได้ โอ้ย เอ็มบัปเป้ดักบอลได้ ดิมาเรีย ให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ส่งติดแคมเบลอีกแล้ว สวย ดิมาเรียส่งให้ดานิโล ดานิโลทะลุให้เอ็มบัปเป้ อืม ติดแคมเบลอีกแล้ว ติดแต่แคมเบลเลยนะ ปีเตอร์เช็ค ไปที่เดวี่ เดวี่ส่งให้ใคร ส่งให้อิเนสตา อิเนสตา ส่งไปที่เบคแฮมนะ ส่งให้เมสซี่ เมนเดสเจอกับเมสซี่ เมนเดสสวย ดานิโลส่งไป ไปที่เมนเดส เนมา เนมาส่งติดคูลิบารี เอาบอลยังไม่ออก ไปหินไปเร็ว ให้ทัน สวย กระชากมากระชากมา ส่งให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้จับบอลแล้วก็ยิงด้วยเท้าขวาเรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์นะครับ สุดยอดไปเลย เนย์มาร์ทำได้สวยนะครับ วิ่งทันบอลเกือบจะออกแล้วเมื่อกี้ โอ้ตอนนี้นำสองศูนย์แล้ว อย่าประมาทอะไรก็เกิดขึ้นได้ แรงเขาเยอะกว่าด้วย เดวี่ เดวี่ส่งมาที่เนย์มาร์ ฮากิมิดักได้ เอ้า ฮากิมิเสียบอลอีก เนย์มาร์ เนย์มาร์ว่าไง เปิดไป เอ้า อู้โดนรูมินิเก้มงครับ สองประตูต่อหนึ่งแล้ว แย่แล้วนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ ไปเอ็มบัปเป้ส่งให้แวรัตติ ไปที่เดนิโลเปเรรา ดิมาเรีย ส่งติดอีก อ้าว รูมินิเก้ได้บอล ส่งติดครับ ฮากิมิ โอ้ย เกือบแล้วเมื่อกี้ ถ้าเขาสวนได้อาจจะสองสองแล้วนะโลกแล้วนะ กดรอแล้วครับ ไม่เปลี่ยน มาดูกันว่าเขาจะเปลี่ยนตัวไหม แต่เราไม่เปลี่ยนนะ
Tres goles en la primera parte y más que podemos ver en la segunda. Y de cualquiera de los dos equipos, porque ya hemos visto lo que pasa. Han salido a por
โอ้ยนำสองหนึ่งนะครับ
intención de quedarse a ver
อาจจะพลิกครึ่งหลัง
uno dos es el resultado. Tres goles para disfrutar en el primer
เมื่อไหร่เขาจะกดเนาะ มาแล้วครับ คิมิช คูริเบลี่ ส่งไปที่ เมสซี่ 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 ส่งให้เบคแฮม เบคแฮม ส่งให้โยฮันครับ โยฮันครับ แทงมาให้เมสซี่ เมสซี่ได้บอล ส่งไปที่อาโน ส่งให้เมสซี่ ส่งไปที่ครับ อ้าว สวยแล้วหลุด โอ้ย เปิดบอล ฮาแลนด์ยิง อุ้ย ติดเซฟ สวย ดอนนารุม่า
Se pensaba que el portero no iba a llegar ahí, ¿eh? Pero se equivocaba.
ส่งให้ใครดี ส่งไปที่ไอ้นั่นละกัน ฮาคิมิ อ้าว ติด อ้าว เอ้ย คิมเบเบ้ คิมเบเบ้ สวย เสียไปก่อน เอาไม่ฟาว ไม่ฟาว เขาส่งติด สวย ได้ เขาได้มุมนะ โอ้ย โลกแล้ว เมนเดสมาดักรอบอลแล้ว เปิดมา ฮาแลนด์ได้มง อู้ เกือบ ถาก ข้างประตูไปนิดนึง ส่งให้ใครดี ดานิโลแล้วกัน ไป ส่งให้เมนเดส อ้าว อุ้ย ติดอีกแล้ว โอ้ย โลกเกิน เริ่มส่งติดนู่นติดนี่แล้ว ไปครับ ทุ่มให้ใครดี อืม ไปที่เมสซี่ เมสซี่ได้บอลส่งไปให้เอ็มบัปเป้ ส่งไปที่ดิมาเรีย โอ้ย ไม่ถึง เอ้า สวย โอ้ โดนดักเหมือนเดิม ไปครับ บอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้ ส่งให้โยฮันครับ โยฮันครับ พิง ส่งให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้หมุน ส่งให้เดวี่ เดวี่แทงให้เอ็มบัปเป้ สวย เอ็มบัปเป้ดักบอลสวยแล้วครับ ส่งให้ดิมาเรีย ดิมาเรีย ไปที่เมสซี่ เมสซี่ ให้เนย์มาร์ เนย์มาร์ได้บอลแล้ว เนย์มาร์ เนย์มาร์ ส่งไหม ส่งไปที่ดิมาเรีย โอ้ ส่งที่เอ็มบัปเป้ไม่ได้ครับ ไม่ถึง เสียจังหวะหมดครับ เอ็มบัปเป้ดักได้ ดักได้ ม้วนตัวแล้วก็ยิง อือหือ ยิงไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ
Ha visto el hueco para tirar y no se lo ha pensado dos veces.
เอาใหม่ครับ เอาใหม่
Un poquito más de puntería.
ปีเตอร์เช็คเปิดบอล เอ็มบัปเป้ได้บอลไหมไม่ได้ครับ คิมบัปเป้เยะ สวย ดิมาเรีย เอ็มบัปเป้ส่งไปให้ที่เนย์มาร์ เนย์มาร์แทงให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ยิง โอ้โห ติดเซฟปีเตอร์เช็คครับ ยิงตรงตัว บอลอยู่ที่ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ส่งให้โยฮันครับ โยฮันครับ
La defensa, ¿eh?
ส่งติดเมนเดส เมนเดส เมนเดสเสีย เสียตำแหน่ง ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ส่งให้ เบคแฮม เบคแฮมเปิดขึ้นมา ดอนนารุมาดักได้ครับ สวย ทำเยี่ยมมาก ผู้รักษาประตูของเรา ดอนนารุมาเปิดไปที่ เมสซี่ เมส เอ้ย ดิมาเรีย ดิมาเรียส่งให้ ดานิโล บอลอยู่ที่แคมเบลครับอเล็กซานเดอร์อาโนโคลิบิลี่เบคแฮม ไปที่เมสซี่เมสซี่ส่งให้ <laughs> โดนเบนเดสกระแทกล้มเลยเมื่อกี้เมสซี่ สวย เวรติเวรติหมุนส่งให้เมสซี่ เมสซี่ส่งให้ดานิโลดานิโลแทงวิ่งช้า จะกดแทงไปแล้วไม่ทัน อากิมิโอ้สไลด์ อากิมิ สวยดานิโลดักบอลได้เมสซี่ส่งไปที่ดิมาเรีย
Tienen que ser un poquito más incisivos cuando llegan a estas posiciones, ¿eh?
ดิมาเรียส่งติดอีกโอ้ช้านะครับแคมเบลเข้ามาปะทะ เปลี่ยนตัวดีกว่า อืม เอาอันนี้ละกันเข้ามาแทนเมสซี่ แล้วก็ เกแทนเวรติแล้วก็ แทนในดานิโลนะครับ ปาเรเดสนะเมื่อกี้ลืมชื่อ ไปครับฮากิมิ ฮิมบับเบ้ ดานิโล ส่งไปที่ เมนเดส เมนเดสพระอกส่งไปที่เนมาเนมาส่งไปที่เก เกส่งให้ เด็กซ์เลอร์ติด โดนสวนแล้ว สวยดักได้ปาเรเดสส่ง ไปที่ดิมาเรียดิมาเรียช้าอีกแล้วครับตัวนี้ โอ้โหเปิดบอลมาหาเล่นในบอล สวยดานิโลดักได้เยี่ยม โอ้โหจบแล้วครับ สกอร์สองประตูต่อหนึ่งเอาชนะไปได้นะครับเอาชนะแรงเยอะได้ นานๆทีหรือเปล่า นี่นะครับโอกาสยิงห้าตรงกรอบสามเขาสามตรงกรอบสองนะ นี่ครับเรตติ้งของเรา
Deja una cosa clara, si
เอ็มบัปเป้ดีสุดส่วนเขาดูมินิเก้ครับเท่ากับเนย์มาร์เลย
importante saber atacar por el centro. Con jugadores rápidos.
จบแล้วนะครับไหนดูแรงหน่อย โอ้ขึ้นสิบสาม สิบสามนะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ การเล่นแรงในวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ